สวัสดีครับอยู่กับผมแน็กชาลีนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็อยู่ที่โรงพยาบาล World Medical นะครับวันนี้ก็มาตั้งแต่เช้าเลยนะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ตามไปดูกันเลยเนาะ ครับผมแล้ววันนี้นะฮะแน็กก็จะมารักษาอาการคัดในโพรงจมูกนะฮะด้วยโคเบเตอร์ครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันดีกว่าครับผม แล้วก็ตอนนี้มาเจอคุณหมอแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ก็วันนี้คือที่ผมได้มาวันนี้ก็รู้สึกแบบรู้สึกดีใจนะเพราะผมเอาจริงว่าแบบจริงๆการรักษาแบบนี้มีมากี่ปีเลยนะครับ
อ๋อมันเป็นนวัตกรรมนะ
ครับผม
ถ้าในเมืองไทยก็อาจจะประมาณตีว่า10 ปีหลังแล้วกันมันก็ได้รับความนิยมขึ้น
โอ้ 10 ปีจริงๆก็ถือว่านานแล้วนะแต่ว่าตัวผมเนี่ยเพิ่งได้รู้จักการรักษาแบบนี้นะก็รู้สึกว่าแบบโอ้ถ้ารักษาแล้วมันแบบหายได้เนี่ยก็จะแบบดีใจมากเพราะว่าผมว่ารู้สึกว่าในการใช้ชีวิตแล้วแบบว่าไอ้สิ่งที่เราเป็นอยู่มันหายไปเนี่ยมันคงจะแบบใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะมากอย่างอาการที่ผมเป็นนะครับอธิบายก่อนง่ายคือเวลาผมแบบเข้าไปจัดของตรงที่มีฝุ่น เยอะเนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกแบบว่าคัดในโพรงจมูกง่ายมากนะครับง่ายมากคือไวมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญสุดที่แบบเจอง่ายสุดเลยคือเหมือนว่าเวลาเราต้องไปนั่งคุยที่ไหนหรือแบบไปนั่งประชุมหรืออะไรเงี้ยแล้วแบบแค่โดนแอร์จ่อเนี่ยตัวผมเนี่ยจะรู้สึกแบบว่าในโพรงจมูกเนี่ยมันจะตันไวมากจะรู้สึกแบบว่าหายใจยากขึ้นก็คือว่าที่เนี่ยคือรักษาได้ใช่ไหมครับ
ลดอาการได้
ลดอาการได้
คือเหมือนที่คุณแน็กเล่ามาเนี่ยเดี๋ยวหมอให้ลองจับดูนะ
ครับ ขออนุญาตก็คือจับตรงนี้เลยนะ
อ่าอ่า อ่าที่คุณแน็กเป็นเนี่ย
ครับผม ฮะ
มันก็เกิดจากแปลเป็นไทยก็เรียกแผ่นม้วนในจมูก
แผ่นม้วนในจมูก
ในจมูกเนี่ยมันจะมีเนื้อเยื่อนิ่มๆนะครับไว้คอยปรับความชื้นของอากาศให้
ครับผม
อากาศที่สูดเข้าไปเนี่ยมันเหมาะสมกับร่างกายเรา
ฮะ
แต่ในหลายๆคนโดยหลายๆสาเหตุเราพบว่าอย่างนี้ไอ้แผ่นม้วนเนี่ยมันใหญ่เกินไป
ครับผม
ใหญ่ทับแน่นจมูก
อย่างแผ่นม้วนที่คุณหมอพูดถึงนี่ก็คือว่าสามารถตรวจเช็คได้เลยใช่ไหม
เช็คได้เช็คได้เห็นนะเห็น
คือถ้าเราส่องกล้องเข้าไป ถ้าเราส่องกล้องเข้าไปนะฮะก็จะเห็นเลยว่าอย่างถ้าใครที่มีปัญหาแบบในเรื่องโพรงจมูกก็จะเห็นเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
มันจะใหญ่เกินไปอ่ะทำให้รูจมูกเรามันเหลือที่น้อย
ก็คือทำให้รูจมูกเราเล็กลง
ใช่รูจมูกมันเล็ก
แต่ว่าถ้าคนปกติหลายคนที่แบบว่าไม่ได้มีอาการพวกนี้เลยเวลาส่องกล้องเข้าไปก็จะ
อ๋อมันจะโล่งๆมันจะเป็นที่ว่าง
เป็นโพรงจมูกโล่งๆนะ ก็ ซึ่งถ้าเดี๋ยวผมส่องเนี่ยก็น่าจะเห็นเลยใช่ไหมก็เดี๋ยวเรามาดูในกล้องกันนะว่าในโพรงจมูกผมเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวให้คุณหมอเขาอธิบายว่าคนปกติกับคนที่แบบเป็นอย่างเงี้ยมันต่างกันยังไงบ้างเนาะ
ๆจะเห็น เนี่ย คือดูง่ายๆให้นึกถึงถ้ำเนาะ
ครับ
ถ้ำก็ถ้ามองเข้าไปตรงที่ว่างของถ้ำก็จะเป็นโล่งๆดำๆนี่มันเหลืออยู่แค่ตรงนี้เห็นไหม
ฮะ คือจริงจริงๆถ้าคนทั่วไปมีอยู่เท่าไหร่นะครับ
มันน่าจะสัก 50%
โหก็คือว่าไอของผมเนี่ยเหลือแค่นี้
เหลือน้อย
อันนี้คือขนาดตอนยังไม่มีอาการเลยใช่ไหม
ยัง
โห
เนี่ยคืออันนี้ที่เราจะทำการผ่าตัดลดขนาดนะครับ
ครับ ข้างนี้น้อยกว่าเงี้ยเหรอครับ
คือมันก็ใหญ่ทั้งคู่แต่โดยธรรมชาติแล้วรูจมูกซ้ายขวาจะไม่เท่ากันตาซ้ายตาขวามือซ้ายมือขวาคนเราไม่เท่ากัน
อ๋อ อืม ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันนะครับก็ก่อนแล้วก็หลังทำว่า ของผมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะเหมือนรูปก่อนหลัง before after แล้วกันว่าแบบก่อนทำมันมีโพรงเนื้อที่ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็หลังทำจะเป็นไงก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม
ไข้เดี๋ยว ตอนนี้งดน้ำงดอาหารแล้วใช่ไหมคะ
งานแล้ว
โอเคเดี๋ยวคุณหมอจะไปห้องผ่าตัดประมาณบ่ายโมงแต่ที่วอร์ดอาจจะส่งไปสักประมาณช่วงเที่ยงหรือเที่ยงครึ่งนะคะ
ได้ โอเค ครับผม
โรคประจำตัวแพ้ยาแพ้อาหารมีไหมคะ
ไม่มีครับผม
ไม่มีเลยงั้นตอนนี้ให้งดน้ำงดอาหารไปเลยนะคะแล้วก็หลังปกติผ่าเสร็จก็ไม่นานนะคะสักประมาณบ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้ก็ขึ้นมาวอร์ดละ
ได้ครับ โอเคครับ
ก็ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะโอเคค่ะแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวพี่พยาบาลเขาจะมาเจาะเลือดให้น้ำเกลือนะคะ
ได้ ได้ ครับผม
โอเค
ครับผมแล้วตอนนี้นะฮะก็กำลังจะเจาะเลือดไปตรวจแล้วนะครับผมก็เป็นตื่นเต้นนะเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่เคยเหมือนว่าตรวจเทสเลยว่าแบบเราร่างกายเราแพ้อะไรบ้างนะฮะจากแลบประมาณ7ถึงประมาณ7วันถึง14วันนะฮะก็จะได้รู้ว่าผมเนี่ยมีสารตัวไหนบ้างที่ก่อให้เกิดแบบว่าการแบบภูมิแพ้ระคายเคืองในร่างกายอะไรเงี้ยนะฮะ ครับผมสวัสดีตอนเช้าอีกวันนะก็เมื่อคืนก็ได้พักฟื้นไปเต็มๆหนึ่งคืนนะฮะก็เสียงอาจจะยังไม่ชัดนะเพราะว่าเขาใส่ในจมูกไว้อยู่ก็เดี๋ยวเราจะมาหาคุณหมอแล้วให้คุณหมอตรวจดูแผลกันว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันเนาะไป
นิดนึง อ้าวก้อนบวมๆเมื่อวาน
ว้าว
มันจะแบนไปแล้วนะเมื่อวานมันจะเป็นก้อนเหมือนที่ดูในรูปนะ
ครับปิดใช่ใช่ใช่
มันจะบิดอย่างนี้ก็
ลงไปเยอะ
ยุบลงไปเกิน 50% นะครับแล้วก็เกิดรูจมูก
อืมครับผม ก็ตอนแรกเนี่ยแอบกังวลนิดนึงนะตอนกลางคืนเพราะว่ารู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยมันคัดจมูกนะที่คุณหมอเขาใส่ไว้ให้เราเนี่ยจริงๆคุณหมอบอกว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับที่ห้ามเลือดแต่ว่าเขาแบบว่าอยากให้แบบสบายใจเผื่อกลางคืนเลือดมันจะออกอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบตอนกลางคืนมันจะรู้สึกอึดอัดนิดเดียวนะแต่ผมว่าหลายคนก็ทนได้แน่นอนเพราะว่ามันไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรเลยนะครับผม
ข้างนี้ก็เหมือนกันนะ ไอเนื้ออันนี้ที่บวม
ครับ
ก็แฟบลงไป
แต่ว่าความรู้สึกคือพอถอดปุ๊บคือแบบโล่งเลยคือตอนนี้เหมือนจมูกเนี่ยทั้งที่แบบมันเพิ่งวันเดียวเองนะผมเพิ่งผ่าเมื่อวานเลเซอร์ไปเมื่อวานนะแต่วันนี้คือแบบว่า มันโล่งมากอะไรเงี้ยไอเราก็นึกว่ามันจะต้องมีแบบว่าการอักเสบของแผลที่แบบรู้สึกเจ็บทั้งในโพรงจมูกอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเพื่อนๆดูก็คือไม่มีบวมไม่มีอะไรเลยนะครับจมูกผมใช่แล้วก็ไม่มีแผลอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นแผลที่แบบเล็กมากนะครับผม สวัสดีครับก็นี่ก็ผ่านไป 14 วันนะครับจากที่ผมได้ทำการรักษาไปวันนี้เนี่ยแน็กก็จะมาพบคุณหมอนะฮะแล้วก็มาติดตามผลการรักษาว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในโพรงจมูกก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ก็หลังจากที่แบบผ่าตัดข้างในโพรงจมูกเสร็จนะครับวันนี้ก็จะมาตรวจกันแล้วก็มารับผลภูมิแพ้ด้วยนะครับว่าเราเป็นภูมิแพ้อะไรบ้างนะฮะ
ครั้งก่อนที่มาหาหมอก็ได้ทดสอบภูมิแพ้โดยการเจาะเลือดไปด้วยเนาะก็เจาะทีเดียวก็รู้หลายเช็คได้หลายตัวเลยนะครับ
ครับผม ฮะ
ก็คุณแน็กก็ปรากฏว่าแพ้ไรฝุ่นเนาะระดับ 4
ไรฝุ่น ไรฝุ่นระดับ4ครับผม
ใช่แล้วก็แพ้แมวแพ้น้องแมว
ใช่ <laughs> แพ้เลี้ยงผมเนี่ยเลี้ยงหมาแมวเนี่ยแล้วก็เพิ่งมาแพ้ขนน้องแมวตอนโตนะครับแพ้แบบหนักมากเลยนะเวลาแพ้ทีนี่คือแบบหายใจไม่ออกถ้าแบบสมมติไม่ได้กินยาพวกช่วยบรรเทาแก้แพ้เนี่ย
<laughs> อ่า
เป็นอาทิตย์เลยนะครับจามแบบเป็นอาทิตย์แล้วขึ้นแบบผื่นทั้งตัวเลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ก็แต่ดีหน่อยแพ้แมวระดับหนึ่ง
ครับผม
แต่แมวนี่มันถึงเรารู้ว่าเราแพ้แมวเราก็ยังเล่นกับแมวอยู่ดี
<laughs> ใช่ใช่แต่ก็แบบคือเราเลี้ยงอะนะมันก็เลยแบบว่ายังเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าก็คือสิ่งที่ทำก็คือไม่เอามาหอมไม่เอามาอุ้มอะไรเงี้ยแต่ว่ามันแค่อยู่ในห้องด้วยกันก็จามแล้วครับผมใช่
อ่า แล้วก็แพ้ไรฝุ่นไรฝุ่นนี้อาจจะไรฝุ่นเป็นตัวไรเนาะไม่ใช่เป็นฝุ่น
ครับผม อืม
แต่พูดให้เข้าใจง่ายคือมันอยู่ที่เดียวกับฝุ่นน่ะ
ฮะไรฝุ่นคือเป็นตัวมีชีวิตใช่ไหมครับอืมครับผม
ใช่ใช่ เป็นตัวเล็กๆนะที่ไหนมีฝุ่นที่นั่นก็มีตัวไรฝุ่นนะครับ
ฮะ ครับผมใช่ผมรู้สึกเนี่ยไอ้ไรฝุ่นเนี่ยน่าจะแพ้แบบง่ายสุดเพราะว่าเวลาแบบเข้าไปแบบไอ้ที่ในบ้านที่แบบมันตรงรกๆแล้วแบบเก็บเครื่องดนตรีไม้เก่าๆอะไรเงี้ยเข้าปุ๊บมันจะแบบปั๊บรู้มีอาการคัดจมูกทันทีเลยอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ถ้าเราแบบไม่ค่อยมีเวลางานยุ่งๆอะไรเงี้ยไม่ได้ดูแลบ้านแล้วก็
ครับ ใช่ฮะ
จริงๆมันก็มีวิธีกำจัดไรฝุ่นแต่ว่าทำจริงยากนะปัดกวาดเช็ดถูบ่อยๆต้อง
ฮะ ใช่ใช่
เอาเครื่องนอนตากแดดต้องต้มน้ำร้อนต้องปูที่นอนกันไรฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ใช่ ฮะ
ซึ่งมันต้องมีคนดูแลให้เฉพาะต้องติดเครื่องกรองอากาศหลายอย่าง
ใช่ใช่ อยากแบบว่าใครที่มีอาการแบบว่าคัดจมูกง่ายเนาะด้วยการแบบว่ามีแบบว่าเวลา พวกมีอาการระคายเคืองจากสิ่งต่างๆเนี่ยก็ลองมาปรึกษาคุณหมอได้ที่นี่เลยเนาะครับผม